でだけど進め終わりの
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งปลาเน่า วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาของมังฮวาที่มีชื่อว่าดรูอิดแห่งกรุงโซลเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มธรรมดา ที่ในอนาคตนั้นเขาจะได้กลายเป็นฮันเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดตอนมาก็เป็นอีกวันที่แสนจะธรรมดา และวันนี้พระเอกเนี่ยก็ได้นัดกับเพื่อนของเขาเพื่อที่จะไปเล่นเกม และในขณะนั้นแม่ของเขาก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่า อย่าลืมให้อาหารน้องหมา แล้วก็อย่าไปเที่ยวทะเลาะกับน้องชายอีกล่ะ และนั่นก็ดูเหมือนว่าปาร์คซูโฮกับน้องชายของเขาไม่ค่อยจะถูกกันนัก และในตอนที่เขากำลังเดินอยู่นั้น ก็ปรากฏว่าไปเดินชนกับนักธุรกิจคนหนึ่ง และชายคนนั้นก็ได้ต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยดีนัก ทั้งที่พระเอกเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลย และก็ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะเบื่อโลกใบนี้มากๆเลย โลกที่ไม่มีความเท่าเทียมกัน จากนั้นพระเอกก็ได้พูดออกมาว่าถ้าเขาหายไปจากโลกใบนี้ได้ก็คงจะดี และพอพระเอกเนี่ยพูดเสร็จก็ดูเหมือนว่าจะมีเสียงประหลาดเกิดขึ้น หลังจากนั้นทั่วทั้งเมืองก็ได้มีสายฟ้าผ่าลงมา และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น นั่นก็ได้ทำให้ทุกๆคนตกใจเป็นอย่างมาก แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานก็ได้มีวัตถุบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้า และนั่นก็ได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้พังทลายลงอย่างง่ายดาย แต่ก็ดูเหมือนว่าวัตถุประหลาดนั้นไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลย และผู้คนมากมายก็ต่างก็หนีตายเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด และทางด้านพระเอกเนี่ยต่างก็หนีตายแบบไม่รู้จุดหมาย และเขาเองก็ได้คิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ในขณะนั้นก็ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งได้วิ่งมาแบบโคตรเร็ว และทางด้านพระเอกเนี่ยเขาก็คิดในใจว่าตอนนี้ถึงเวลาของเขาแล้วสินะ เขาจะต้องตายจริงๆอย่างนั้นหรอ แต่ทว่าในตอนนั้นร่างกายของเขาก็ได้บิดเบี้ยว เหมือนกับว่าตัวเขาได้ถูกดูดเข้าไปที่ไหนสักแห่ง และจากนั้นตัดภาพมาก็ได้มีสายฟ้าผ่าลงมา และจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมา และก็ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวของเขานั้นได้มาอยู่ในที่ที่เขาไม่เคยรู้จักเลย และในขณะที่ปาร์คซูโฮกำลังตกใจอยู่นั้น ก็ได้มีหมียักษ์ตัวบกควายได้ปรากฏตัวขึ้นมา แต่ทว่าในตอนนั้นเจ้าหมีก็ได้ถูกฝูงหมาป่าเข้ามาโจมตี และด้วยที่พระเอกเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา อยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และได้มาเจอการต่อสู้ของหมาป่า และก็เจ้าหมียักษ์ตัวบกควาย มันก็ได้ทำให้พระเอกเนี่ยแทบจะเป็นบ้าเลยทีเดียว และจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน คุณหมอก็ได้ถามกับพระเอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรอ คุณกำลังจะบอกว่าคุณนั้นได้ฟื้นขึ้นมาบนโลกใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายอันตรายอย่างนั้นหรอ จากนั้นคุณหมอก็ได้ถามต่ออีกว่าและในตอนนั้นพระเอกได้ทำอะไรอย่างนั้นหรอและจากนั้นก็ตัดภาพมาที่อดีตอีกครั้งในขณะที่ฝูงหมาป่าเข้าต่อสู้กับหมียักษ์ตัวบักควายและในที่สุดเจ้าหมียักษ์ตัวบักควายก็ได้พ่ายแพ้ลงส่วนทางด้านพระเอกเนี่ยก็ได้ซ่อนตัวด้วยความหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่ทว่าในตอนนั้นก็ได้มีลูกหมาป่าที่อยู่ข้างหลังของเขาและเมื่อทางด้านพระเอกได้เห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็ได้เสียอาการในทันทีเพราะพระเอกเนี่ยกลัวว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้จะทำให้ฝูงหมาป่าทั้งหมดนั้นจะพากันรู้ตัวว่าพระเอกได้ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวเขานั้นคิดแค่เพียงแค่ว่าจะต้องวิ่งหนีให้มันพ้นจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ทว่าในตอนที่วิ่งหนีอยู่นั้นก็ได้มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าพลังกายของพระเอกได้เพิ่มขึ้นหนึ่งระดับนั่นก็ได้ทำให้พระเอกเนี่ยถึงกับตกใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเสียงที่พระเอกได้ยินนั้นมาจากไหนกันแน่แต่ทว่าในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ไปสะดุดกับก้อนหินนั่นก็ได้ทำให้เขากลิ้งตกมาที่หุบเขาลึก หลังจากนั้นเวลาผ่านไปพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมาและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะหิวมากๆเลยและในตอนนั้นนั่นเองพระเอกก็ได้มองไปเห็นผลไม้ที่น่ากินสุดๆไปเลยแต่พระเอกก็ได้สงสัยว่ามันจะกินได้ไหมจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้สังเกตว่ามีมดจำนวนหนึ่งที่กำลังกินผลไม้และพอพระเอกได้เห็นแบบนั้นเขาจึงแน่ใจว่ามันสามารถกินได้แน่นอนและก็นั่นแหละครับพระเอกเนี่ยได้หยิบมาแล้วก็กินมันอย่างอร่อยเลยทีเดียวแต่ทว่าในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากพงหญ้าที่อยู่ข้างหน้าของเขาและพอเขาได้มองไปก็ปรากฏว่ามีดวงตาปริศนาที่กำลังจ้องมองเขาอยู่และก็นั่นแหละครับจากนั้นก็ได้มีงูขนาดใหญ่พุ่งออกมาเพื่อที่จะกินเขาพระเอกเนี่ยถึงกับพูดในใจว่าเขาจะต้องตายจริงๆแล้วสินะแต่ทว่าเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นในตอนนั้นได้มีคังคกยักษ์ออกมาเพื่อที่จะกินงูและแม่งก็เป็นอะไรที่โคตรล้ำและโคตรเท่เอามากๆเลยนั่นก็ได้ทำให้พระเอกเนี่ยถึงกับอึ้งเลยทีเดียวจากนั้นด้วยความหวาดกลัวพระเอกเนี่ยถึงกับสลบไปเลยและจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปก็ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นี้ได้แล้วและนับจากวันที่พระเอกเนี่ยได้เข้ามาสู่โลกใบนี้ก็เป็นเวลาถึง67วันแล้วสินะแต่ถ้าว่าฝูงหมาป่าในตอนนั้นมันเนี่ยก็ได้เฝ้าพระเอกอยู่ไม่ห่างเหมือนเดิม และจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านมาถึง1ปีและจากนั้นก็ได้มีหน้าต่างแจ้งเตือนพลังกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น1ระดับและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าร่างกายของพระเอกนั้นปรับตัวให้เข้ากับสารอาหารของโลกใบนี้ และในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังกินกล้วยแบบโคตรอร่อยอยู่นั้น ก็ได้มีน้ำลายของเจ้าลิงหยดลงมาจากต้นไม้และในตอนนั้นนั่นเองเจ้าลิงคิงคองยักษ์ตัวบกควายมันก็ได้มาโจมตีพระเอกแต่ทว่าทางด้านพระเอกก็ได้หลบได้แบบโคตรเท่และโคตรล้ำและพระเอกก็ได้ทำการโจมตีมันกลับไปจนทำให้มันตกลงไปที่พื้นแต่ทว่าเจ้าลิงยักษ์ก็ตกลงไปในที่ที่หมาน้อยกำลังอยู่และมันก็ได้ส่งผลให้เจ้าหมาน้อยมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาและจากนั้นเจ้าลิงยักษ์ตัวบกควายมันก็ได้ตื่นขึ้นมาและด้วยสาเหตุที่มันโดนพระเอกเนี่ยโจมตีมันจึงได้เจ็บใจแต่ทว่ามันก็ได้ตัดสินใจที่จะนำเอาความโมโหไปลงกับเจ้าหมาน้อยและก็นั่นแหละครับเจ้าหมาน้อยโดนเจ้าลิงยักษ์โจมตีแบบเต็มๆเลยทีเดียวและพอพระเอกได้เห็นแบบนั้นพระเอกเนี่ยถึงกับโกรธเป็นอย่างมากและจึงได้ตัดสินใจเข้ามาโจมตีเจ้าลิงยักษ์ตัวนี้เพื่อที่จะปกป้องเจ้าหมาน้อยแต่ก็ดูเหมือนว่าทั้งเจ้าลิงยักษ์และก็พระเอกเนี่ยจะมีพละกำลังที่เท่าๆกันเลยแต่ทว่าทางด้านพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้และจากนั้นตัดภาพมาที่ปัจจุบันคุณหมอก็ได้ถามกับพระเอกว่าทำไมพระเอกถึงได้ทำแบบนั้นทำไมพระเอกถึงได้ตัดสินใจเข้าไปต่อสู้กับมันทำไมถึงไม่หนีแทนและจากนั้นพระเอกก็ได้ตอบว่าแก้ปัญหาแบบนั้นมันไม่ได้หรอกนะเพราะถ้าหากไม่ต่อสู้แล้วก็คงจะต้องหนีไปแบบนี้ตลอดชีวิตเลยและด้วยคำตอบนั้นก็ได้ทำให้คุณหมอเนี่ยถึงกับอึ้งเลยทีเดียวและจากนั้นพระเอกก็ได้ตอบอีกว่าในโลกที่พระเอกอยู่นั้น ไม่ว่าจะที่ไหนๆต่างก็มีเจ้าถิ่นและถ้าหากว่าพระเอกเนี่ยไม่เข้าไปต่อสู้กับเจ้าลิงและเลือกที่จะหนีไปยังไงซะพระเอกก็คงจะต้องโดนเจ้าถิ่นที่อยู่ที่อื่นเข้ามาโจมตีอยู่ดี